สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ครัวสุขภาพครับรายการที่จะนำเสนอนะครับเรื่องราวดีๆของการทำอาหารครับเมนูง่ายๆครับแต่ว่ามีประโยชน์ครับครับต่อร่างกายของเราเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพครับและวันนี้เช่นเคยครับเราได้วิทยากรนะครับที่จะมาช่วยแนะนำเมนูดีๆครับนั่นก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์ทรงพระนามครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับปัจจุบันเองนะครับด้วยพฤติกรรมการทำงานเองก็ตามนะครับหรือว่า
ครับ ครับ
การดำรงชีวิตเองก็ตามเนี่ยความเครียดเนี่ยเข้ามาสู่วิถีชีวิตของทุกๆคนเลยค่รับวันนี้มีอาหารอะไรครับที่จะมาช่วยแบบว่าแบ่งเบาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดได้บ้าง
ครับ ใช อ่า ครับ อย่างที่บอกแล้วนะครับ ทุกคนก็หันมาเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน
ครับ
แล้วมุ่งมั่นว่าการทำงานนี้ต้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ครับ
ความเครียดก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไง หรือคัดสรรยังไง หรือเลือกวิธีการยังไง ให้ความเครียดหายไป
ครับ
นะครับ การทำอาหาร ทำให้คนกินเนี่ย หรือทำให้ตัวเราเองเนี่ยกินเนี่ยก็ต้อง คัดสรรอาหารหรือ กินไปแล้วต้องเกิดประโยชน์กับร่างกายได้อย่างไร
ครับ
เมนูที่อาจารย์วันนี้เอามานำเสนอเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือ พวกตระกูลสายบัวทั้งหลายนะครับ เพราะสายบัวนะฮะ สามารถที่จะบรรเทาอาการความเครียดได้ นะง่ายๆเองนะใกล้ๆตัวเนี่ยแต่แต่คนก็ลืมเลือนหายกันไปแล้ว
ง่ายๆใกล้ๆนะครับอยู่ในบ่อครับ
อันนี้เป็นเมนูของ โบราณโบราณ
ครับของวัตถุดิบที่เราจะมานำมาปรุงเป็นเมนูวันนี้หาได้ง่ายวิธีทำยากไหมครับ
นะครับ อ่าใช่ ใช่ ไม่ยากไม่ยากนะครับ บอกว่าเดี๋ยวอาหารสุขภาพว่ายากๆจริง อาจารย์จะนำเสนอเนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถ จริงๆแล้วทุกคนทำกันอยู่ในในปัจจุบันนี้แหละแต่ว่าอาจจะหายไปอาจจะลืมไป
ครับ
หาแต่เมนูที่มันง่ายๆนะครับ
ครับ
มาเอามาทำใช่ใช่ใช่
คือมาทำมาปรุงมารับประทานกันในครัวเรือนนะครับเมนูง่ายๆครับแต่ว่าหายไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ใจในเรื่องของการทำนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างให้เมนูนั้นนะครับดีต่อสุขภาพด้วยครับนั้นเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่า
ครับ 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 ครับ
เมนูวันนี้คืออะไรนะครับแล้วก็จะให้ประโยชน์อะไรกับเราได้บ้างครับ
อ่าครับ ได้ครับ
เรามาดูกันครับว่าเมนูวันนี้นะครับที่จะมีส่วนในการเสริมสร้างสุขภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดคืออะไรครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ สายบัว
สายบัว
นะครับนะต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูอือครับ
ทำอะไรครับ น่าทานมากนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ ครับ อันดับแรกคือสายบัวอ่าคุณอาร์ตหยิบสายบัวมานะครับ
ครับ
สายบัวนี่นะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกหาหายากอ่ะส่วนใหญ่ในท้องตลาดต้องเดินตลาดสดอย่างเดียวถึงจะมีในซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะแพ็คเป็นเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะจะเหมือนกับว่า มันจะอยู่ได้ไม่หลายวันนะครับ อยู่ได้น้อยวันเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเอามาขาย
อืม
นะครับเอ่อเวลาเลือกซื้อสายบัวเนี่ยต้องจับดูเลยนะครับ
ครับ
จับดูให้ไม่แฉะ
ว่ายังไงครับ
ไม่เละอ่ามันเหมือนจะจมจมน้ำอ่ะมันจะจมจมน้ำถ้าถ้าจมน้ำมากเนี่ยคือมันจะเละ
อ๋อครับ
นะฮะมันจะเละแล้วมันก็จะมีกลิ่นที่แบบว่าคล้ายๆกับโอ่น้ำ
อืม ครับ
นะเราก็ต้องหยิบดูให้มันแห้งนิดนึงนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะสายเนี่ยมีลักษณะที่แน่นนิดนึงอย่างเงี้ยมันหักเนี่ยก็จะกรอบง่าย
อื
มันจะกรอบง่ายเดี๋ยวพูดง่ายแต่ถ้าเหี่ยวมันก็ไม่ได้นะครับมันจะเหี่ยวไม่ได้วิธีการ
ม ครับ
ล้างสายบัว
ครับ
ก็มีผลเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นมีเขาเรียก
เหมือนฟองอากาศนะครับไว้ดูด
พอง อ่าเนี่ยนะ
ดูดน้ำของ
รูอากาศพูดง่ายๆนะครับเวลาเขาขึ้นมาจากดินเนี่ยนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับเศษต่างๆที่อยู่ในดินหรือจะอาจจะอยู่ในปะปนอยู่ในท่อก็ต้องล้างให้สะอาด
ครับ ครับ ครับ
มีน้ำเปล่าแล้วก็เกลือ
ครับ ครับ
เกลือไทยนี่แหละโรยลงไปเพื่อช่วยทำให้ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือพยาธิต่างๆได้เพราะนี่มันอยู่ในในดินในโคลนใช่ไหมครับเราก็เด็ดประมาณสัก
ครับ
หนึ่งท่อนนะครับเป็นท่อนๆแล้วก็เยื่อนี้ออกนะครับเนี่ย
ครับ คือ
ถ้าเราใช้มือเราก็จะมีเยื่ออย่างนี้ออกมาง่ายแต่ถ้าเราใช้มีดหั่นเราไม่รู้นะครับว่า
ครับ
มันมีเยื่อมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ต้องแบบนี้เด็ดอย่างนี้นะลอกซ้าย นะแล้วก็ขวาทีนึงแล้วก็ลอกเยื่อออกไปให้หมดนะเหมือนกับผิวนอกของเขาน่ะนะอย่างเงี้ยนะครับลอกออกไปนะจริงๆแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะทานได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ก็เราก็ไม่คงที่จะเอามากนะก็ประมาณเท่านี้
สายบัวแล้วส่วนประกอบอื่นๆล่ะครับ
ใช่ ก็จะมีนะครับก็มีพริกไทยเม็ดนะจะมีเครื่องที่โขลกลงไปมีพริกไทยเม็ดนะครับหอมแดงนะ
ครับ ครับ
แล้วก็กะปิหอมนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีหัวกะทิ นะครับเนื้อปลา นะปลาทู
ครับ
นะฮะอันนี้เราจะใช้ปลาทูย่างเราจะไม่ใช้ปลาทูทอด
ครับ
ก็เพิ่มไขมันเข้าไปอีกนะถ้าเราใช้ปลาทูย่างนี่ก็จะ
อืม
ได้เนื้อสัมผัสที่ดีอร่อยแล้วก็เนื้อจะแห้งไม่เละ
ครับ ครับแล้วปลาทูย่างเนี่ยเวลาเราย่างเนี่ยต้องย่างให้เขาสุกประมาณไหนครับ
นะครับ ฮะต้องต้องต้องให้แห้งนิดนึงอย่างเช่นเราวันนี้เราจะใช้ฝาอบลมร้อนนะครับย่างนะครับก็จะทำให้เนื้อเนี่ยแห้งเนื้อสัมผัสที่อร่อยขึ้นไม่ใช่เนื้อมันแฉะๆมันจะมีกลิ่นคาว
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เราจะมีเห็นไหมครับคุณอาร์รู้จักไหมครับอันนี้อะไร
เอ่อตะลิงปิงครับ
อ่าเก่งมาก
ครับ
มีตะลิงปิงหรือมะดันนะครับก็สามารถใช้ได้ ผลไม้พวกตระกูลเปรี้ยวสามารถใส่ลงไปในนี้ได้หรือถ้าไม่มีตะลิงปิงหรือมะดันก็อาจจะใช้ใบก็ได้เห็นไหมวันนี้เรามีใบด้วยวันนี้ใบ
ครับ อ๋อ นี่เป็นใบอะไรครับ
อันนี้ใบมะดัน
ใบมะดันนะครับก็จะมีรสเปรี้ยว
นะฮะใบมะดัน รสเปรี้ยวเหมือนกันแต่ต้องรู้วิธีการใส่เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะครับจากนั้นถ้าเราไม่มีพวกนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะตะลิงปิงก็ไม่มีใบมะดันก็ไม่มีจะใช้อะไรดีนะครับมะขามเปียก
ครับผม
แทนได้นะรสชาติจะอร่อยเลย
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเอ่อภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับมีอะไรในฤดูไหน
ครับ
ก็นำมาแทนได้ทดแทนได้บางครั้งอาจจะใส่น้ำมะนาวมะนาวแพงหรือบางอย่างที่ไม่มีตามฤดูกาลเราก็สามารถใช้อย่างอื่นทดแทนได้นี่ก็บอกว่า
ครับ ที่มีรสเหมือนกัน
ใช่ที่มีรสชาติเปรี้ยวต้องบอกว่าเอ๊ะไม่มีเครื่องประกอบนี้จะใช้ได้ไหมอ๋อใช้ได้สามารถดัดแปลงได้นะครับแล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บเล็กน้อย
ครับ ครับ
นะครับเราอย่าใส่เยอะนะครับมีกะทิเป็นส่วนประกอบเราใส่น้ำตาลนิดหน่อยหรือจะไม่ต้องใส่เลยก็ได้
ครับ
ตรงในบนเตานี่เราจะตั้งกะทิเอาไว้ให้พอเดือดไปก่อนเบาๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะโขลกตัวนี้เดี๋ยวคุณอาร์ตมาทางนี้เด็ดทางนี้เดี๋ยวอาจารย์จะโขลกนี่เองนะครับก็จะมีพริกไทยนะครับ
ครับ ครับ
นะใส่ลงไปนะครับโขลกเบาๆ ตามด้วยหอมแดง อันนี้เราโขลกไม่ต้องละเอียดมากนะครับจะได้มีเนื้อสัมผัสที่อร่อยขึ้น
ครับ พอหยาบๆนะครับ
นะ ครับ ตามด้วยกะปิหอมนะครับกะปิตัวนี้นะครับเราจะต้องย่างไฟซะก่อนนะครับจะได้กลิ่นคาวนี่จะน้อยลงนะครับบางคนบอกว่าใส่กะปิมันกลิ่นไม่คาวหรือนะครับเราก็เอาไปย่างซะมันก็จะหอมขึ้นนะครับ
ครับ
ใช่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องตักเครื่องนี้นะครับใส่ลงไปใน หางกะทินะครับ นะเราไม่ต้องให้แหลกมากนะครับ
ครับ
จะได้เนื้อสัมผัสที่อร่อย นะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน หางกะทิที่เราเตรียมเอาไว้ทางนู้นนะครับ
ครับ
พอเราได้เครื่องที่เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับนำไปใส่ลงในหางกะทินะครับละลาย
ครับ
นะครับ ละลายอย่างนี้
นะครับ
นะครับเดี๋ยวเราปล่อยปล่อยให้ตรงนี้นะครับให้เดือด
ครับ
นะครับเอาละหันมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับสายบัวที่เราล้างทำความสะอาดเนี่ยนะครับโดยใช้น้ำเปล่ากับเกลือใส่ลงไปเนี่ยนะครับเพื่อนะครับฆ่าเชื้อ
ครับ
นะครับหรือพวก ไข่พยาธิต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยเราต้องนวดสักนิดนึงนะครับไม่งั้นสายบัวมันจะแข็ง
ครับ
นะครับเราต้องเบานี้เบาๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ทำให้น้ำกะทิเนี่ยซึมเข้าไปในสายบัวได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยเป็นเทคนิคนะครับ
อืม
จากเนื้อปลาที่เราเตรียมเอาไว้นะครับพอสายบัวเริ่มนุ่มก็ใส่ตะลิงปิงนะครับจากนั้นเราก็จะใส่ใบนิดนึงนะครับอันนี้เราจะใส่ใบมะดันใบมะดันนี่นะครับก็ยาวอ่อนมากนะครับถ้าอ่อนมากก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าที่ควร
ครับ คือรสเปรี้ยวจะยังไม่ได้
นะครับอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดนะครับอาจารย์
ใช่ตรงนี้เราล้างเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เป็นไงครับฉีกนะฮะฉีกอย่างเงี้ยฉีกอย่างเงี้ยนะให้ฉีกนะครับแล้วนวดเขานิดนึงนะครับมันจะได้อมออกอมเปรี้ยวๆนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนวดเขาอย่างนี้นิดนึง
ครับ ครับ
นะครับอย่างนี้นะครับนวดนิดนึงแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ นะครับอ่าเนี่ยนะฮะอย่างนี้ ก็จะได้ความเปรี้ยวนะครับ เคี่ยวไปให้นุ่มนิดนึงก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเราถึงจะปรุงรสนะครับต้องได้ชิมรสก่อนเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะมี
ครับ
ความเค็มอยู่แล้วนะครับนะฮะพอเราได้ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยต้มให้สายบัวนี้นุ่ม
ครับ
นะครับนุ่มก่อนพอนุ่มเสร็จเราก็ใส่เนื้อปลาลงไป นะใส่เนื้อปลานะครับอย่างนี้ลงไปนะฮะ
ใส่ลงเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวเราต้มแล้วมันจะเละไงเราต้องใส่ชิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยลงไป
ปลาทูเราควรจะเลือกแบบไหนครับอาจารย์
อ่าปลาทูนี่นะครับเดี๋ยวนี้ต้องเลือกเอ่อตัวที่สั้นๆอ้วนๆนะครับถ้าปลาทูตัวใหญ่ๆเนี่ยจะไม่อร่อยอันนั้นเขาเรียกปลาปลาลังนะครับปลาทูนี่ก็จะมีลักษณะที่
ครับ
ตัวอ้วนๆนิดนึงป้อมๆนะครับแล้วก็ผิวของเขาก็จะเป็นไงครับผิวเขาจะมีความมันเงานะครับออกสีเงินเงินนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับเอ่อถ้าเป็นปลาทูที่ดีก็คือมาจากสมุทรสงครามนะ
อืม
เอ่ออะไรนะหน้างอคอหัก
ตามคุณสมบัตินะครับก็จะเป็นปลาทูที่ดี
ก็จะเป็นเออใช่นะครับ ใช่ใช่นะครับอันนี้ก็เปิดให้มันนุ่มสักนิดหนึ่งนะครับตรงเราจะมีหัวกะทินะครับราดหน้าไปอีกครั้งเพื่อให้
ครับ ครับ อืม
ความอร่อยของเขาดีขึ้นหรือ
ครับมีความมันแล้วก็มีความหอม
ฮะใช่แล้วก็สีของต้มเนี่ยก็จะไม่ดำนะฮะเดี๋ยวเราขอชิมนิดนึงก่อน
ครับ จริงด้วยครับอาจารย์ครับของอาจารย์นี่จะดูไม่ดำนะครับปกติเนี่ยที่ผมเห็นตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะดำมากนะครับ
นะครับ ครับ อ่าใช่ จะดำใช่ไหมครับเนี่ยฮะอันนี้คือการต้มที่ถูกต้องนะครับจะไม่ดำนะครับแล้วก็ชิมรสชาตินิดนึงเพราะว่า ปลาทูนี่จะค่อนข้างที่จะเค็ม
ครับ
นะครับ ถ้าไม่เค็มนะครับเราสามารถเติมเกลือลงไปได้อันนี้ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะครับเติมเกลือลงไป
ครับ
นะครับ สักประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึง นะครับ
ครับ
เนี่ยลงไปตรงนี้นิดนึงนะฮะ สักประมาณช้อนชาหนึ่งนะฮะ
ทำไมเมนูนี้เราไม่มีน้ำปลาล่ะครับ
อ่าถ้าใส่น้ำปลาแล้วรสชาติจะคาวนะครับเพราะว่ามี ปลาทูอยู่นะครับก็มีสายบัวอยู่เนี่ยจะทำให้คาวง่าย นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับพอใกล้จะได้ที่รสชาติได้ที่แล้วเราก็จะใส่หัว
ครับ
กะทิลงไปเพื่อทำให้ ต้มสายบัวของเราดูน่ารับประทานขึ้นนะครับดูน่ารับประทานนะครับใส่ลงไปตรงนี้แล้วก็เปิดให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเปิดให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง สายบัวก็จะนุ่มพอดีแล้วปลาก็จะเนื้อไม่เละ
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ลักษณะการ ต้มแบบเนี้ย นะฮะออกมีมีลักษณะที่หน้าตาดี
ครับ
นะครับไม่อย่างนั้นจะดำไม่น่ารับประทาน
เป็นเทคนิคเลยต้องทิ้งไว้อีกนานไหมครับ
ใช่ เนี่ยก็จะคือให้เดือดนะครับให้เดือดนะครับให้เดือดอีกที
ครับ
ใส่ไป ใช้ได้แล้วนะครับ
ครับ
นะฮะพอเดือดนะครับก็ปิดไฟ
ครับ
นะฮะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตักเสิร์ฟนะครับ
ครับ
นะครับในท้องตลาดเนี่ยกะทิดำเลยนะ
ครับ
อันนี้ต้มไม่เป็นไงไม่ดำเลยนะ
ใสมากเลยครับ
อ่าใช่ นะหอมด้วยอยู่ตรงเนี้ย
ปลาทูก็ไม่เละด้วยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ หัก
ครับ
แกะจนเละเกินไป อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เรียบร้อยนะครับต้มสายบัว
อ่าใส่ปลาทู
นะครับใส่ปลาทูนะครับเป็นกะทิสายบัวใส่ปลาทูแต่ว่า
อืม ครับ
เวลาเราซื้อสายบัวมาเนี่ย
ครับ
เขาจะให้มาเยอะมากส่วนที่เหลือนี่ครับสามารถนำไปแปรรูปนะครับเป็นเมนูอื่นๆอีกได้ไหมครับ
ใช่ อ่า ใช่ เรามีของคาวแล้วใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำของหวานแถมไปในเมนูขนมสายบัว
ครับ ขนมสายบัวนะครับหายากเดี๋ยวนี้ไม่มีทำ
นะใช่ครับ โอ้หายากไม่มีแล้วครับหายไปหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
ครับ ครับงั้นเรามาดูกันเลยครับ
นะครับ ใช่ครับ
ได้อาหารคาวแล้วนะครับ
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกครับว่าสายบัวนั้นสามารถนำมาทำเป็นขนมก็ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งในช่วงนี้เราก็มาดูกันเลยครับว่าขนมสายบัวต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
อ่าลำดับแรกนะครับก็คือมีสายบัวก่อนลำดับแรกนะครับเราก็นำสายบัวเนี่ยนะครับมาหั่นก่อนนะครับเราเลือกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลอกเอาเยื่อออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะหั่นนะครับเป็นท่อนๆนะฮะแล้วเราก็ตำนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ นะครับ นะครับแล้วเราก็โขกย้ำเพื่อที่เราจะให้มันแหลกแตกนิดนึงนะครับแล้วก็บีบน้ำใช่แล้วก็บีบน้ำออกนะครับเอาคุณอาตาม
ครับ เอาแค่พอแหลกนะครับ ครับ
นะครับ อันนี้คือตำให้แตกนะครับเพราะส่วนผสมของแป้งเนี่ยกับกะทิน้ำตาลเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
พอแตกนะครับ
ครับ
แล้วเราก็บีบน้ำออกนะครับเดี๋ยวเราบีบน้ำออกค่ะเราบีบน้ำออกก็จะได้หน้าตาที่เป็นอย่างนี้ออกมานะครับก็อันนี้นะมีสายบัวนะครับโขกน้ำออก
นี่คือได้แล้วใช่ไหมครับ ครับเป็นแบบนี้ออกมาครับ ครับ
นะครับ
ทำไมเราต้องเอาน้ำออกด้วยนะครับ
ฮะเพราะว่าไม่งั้นส่วนผสมมันจะเละเกินไปนะครับ
ครับ
จากนั้นก็จะมีแป้งข้าวเจ้า
ครับ
นะครับ แป้งมัน นะมีเกลือ มีมะพร้าวขูดอันนี้ต้องเป็นขูดขาวสักนิดหนึ่งขนมเราก็จะได้ไม่ดำนะครับ
ครับ
น้ำตาลมะพร้าว
ครับ
แล้วก็หัวกะทิ อันนี้นะครับ นะแล้วก็จะมีมะพร้าวขูดนะครับมะพร้าวทึนทึกคือไม่แก่มากไม่อ่อนมากนะครับขูดด้วยมือแมวฝอยๆนะฮะแล้วก็เกลือ
ครับ ตัวนี้ไว้ใช้ ครับ ครับ
นะให้มีรสชาติออกเค็มนิดๆนะครับ
แตกต่างกันอย่างไรครับมะพร้าวสอง
อ่า ก็คืออันนี้มะพร้าวจะแก่หน่อยนึงเวลาใส่ลงไปมันจะได้อร่อยขึ้น
ครับ อันนี้คือใส่ในตัว
อ่าใส่ลงในตัวขนมแต่ตัวนี้สำหรับโรยหน้า
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับตัวที่จะทำให้ขนมเนี่ยอร่อยขึ้นหอมขึ้นก็คือใบตองนะครับใบตองเป็นภาชนะ
ครับ เป็นส่วนสำคัญ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาชนะเราไม่ได้ใส่นะครับมาเป็นภาชนะนะครับตัวนี้นะครับเราก็ทำง่ายๆนะครับเป็นกระทงนะครับอย่างนี้เอาคุณอาร์ตทำไปตาม
ครับ <laughs> ครับ อ่า ครับ
นะครับ อ่านะฮะ
ทำไมเราไม่ไปซื้อภาชนะสำเร็จรูปมาใส่ล่ะครับ
เราก็ ภาชนะพวกนั้นนะครับเป็นเหมือนกับทำลายวัตถุธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็ใช้ใบตองเนี่ยเป็นส่วนประกอบซะเราก็จะกลัดนะครับอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวตัดให้เท่ากันนะครับอันนี้สำหรับหนึ่งคำนะจะได้รับประทานง่ายๆนะอย่างนี้นะเอาตัด
ครับ ผมสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูอาหารว่างของอาจารย์นะครับ
อ่า ครับ
จะเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากพอดีคำ
ห้าจะเป็นคำๆจะได้แบบง่ายๆต่อการรับประทานนะครับอย่างนี้นะครับกลัดหัวท้ายนะครับให้เป็นเขาเรียกทำสองสองมุมกระทงสองมุมนะครับอย่างนี้คุณอาร์ตค่อยๆนะฮะแล้วก็ใช้ไม้กลัดเนี่ยนะครับกลัด
ครับ ครับ นี่นะครับ ครับ
นะฮะให้เฉียงเฉียงนิดนึงนะครับจะได้อยู่ตัวนะจะได้กระทงไม่ใช้แม็กนะฮะทำลายธรรมชาติอีกเช่นเดียวกัน
เราไม่ใช่แม็กหรอกครับอาจารย์ ครับ
นะครับก็ทำอย่างนี้ออกมาอย่างนี้นะ ท้ายนะครับ อย่างนี้นะครับพอได้ไหม
ครับ
นะหรือถ้าเราไม่ใช้ใบตองเราจะใช้อะไรดีนะ
อืม
ถ้าไม่ใช้ใบตอง
เป็นอะไรดีครับ
ถ้วยตะไลไง
อ๋อ
เออถ้วยตะไลนะครับหรือขนมพิมพ์ขนมถ้วยก็สามารถทำได้
ครับ
นะครับแต่วันนี้เราทำให้ดูหลายๆแบบนะครับอย่างนี้
แต่แบบนั้นต้องล้างนะครับ
ใช่อย่างนั้นอะไรนะฮะ
พอทานเสร็จเราต้องล้างครับ
อ่าล้างก็เก็บคือสามารถเอาไปใช้ต่อได้ยังไงแต่อันนี้ก็คือเราทิ้งเสร็จเรียบร้อยเราก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ ธรรมชาติด้วย
นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเราก็เตรียมพักเอาไว้ จากนั้นเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ อ่าเป็นอย่างนี้ผสมแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์บอกให้
ครับ อ่า ได้ครับ
ละลายน้ำตาลกับกะทิก่อนนะครับ
ครับ
ค่อยๆใส่ นะครับกดๆเลยอย่างนี้อย่างนี้ให้ละลายก่อนนะครับจริงๆก็คนโบราณก็จะใช้มือนะครับก็จะง่ายก็จะทำให้เนื้อเนี่ยละเอียดนะฮะนะละลายใช่ใช่
ครับ สามารถสัมผัสได้ใช่ไหมครับว่า พอดีหรือยัง
ครับ ต้องละลายก่อนนะครับ
ครับ
แต่จากนั้นเนี่ยพอเราเตรียมตรงนี้นะครับเราก็ต้องใส่น้ำในลังถึงนะครับตั้งเอาไว้เลยนะครับก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ สำหรับเตรียมนึ่ง
เตรียมพร้อมนะกระทงให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีถ้วยตะไลนะครับก็สามารถที่จะนึ่งได้หมดเลยนะครับถ้วยตะไลถ้วยเล็กๆหรือถ้าเราไม่อยากทำพวกใบตองนะครับเราก็ใส่ถาดนะครับที่เป็นถาดอลูมิเนียมก็นึ่งได้อันนั้น
ครับ ครับ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
เป็นชิ้นใหญ่ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปนึ่งทั้งหมดแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอดีหนึ่งคำก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็สามารถเอาไป จัดเลี้ยงได้นะครับก็สามารถที่จะรับแขกเป็นขนมหวานก็ได้หรือจะเป็นของว่างก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับแป้งข้าวเจ้านะครับแป้งมันนะครับเราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับกะทิอย่าเพิ่งหมดนะครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็บี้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 ให้ไม่ให้เป็นเม็ดนะถ้าจะใช้มือก็ได้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
นะครับค่อยๆใส่แป้งลงไป
ครับ
ใส่ลงไปนี้ แป้งข้าวเจ้านี่เราใส่ไปเพื่อทำให้ขนมเนี่ยอยู่ตัว
ครับ
นะครับเซ็ตตัวดีขึ้นไม่งั้นจะเละหมดเลยนะครับแป้งมันที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะครับใส่เพื่อให้เพิ่มความเหนียวนุ่มนะครับให้เนื้อสัมผัสของขนมสายบัวเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้ตัวได้ดีนะครับใส่แป้งมันลงไป
ครับ อาจารย์นอกจากจะผสมแบบนี้แล้วเนี่ยใช้เครื่องได้ไหมครับ
ครับ อ๋อใช้มือดีที่สุดเลย <laughs> ง่ายที่สุดนะครับนะแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่อยๆใส่กะทิลงไปที่เหลือนะครับ
ครับ
ใส่ลงไปนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะตามด้วยสายบัวนะครับ นะฮะเอาให้เข้ากันอย่าให้เป็นเม็ดนะ
ครับ
ครับ ตามด้วยมะพร้าวที่เราขูดเอาไว้นะครับ จะทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยอร่อยขึ้นนะครับตัวมะพร้าวที่เราใส่ไป
ครับ แล้วก็มีความมันอีกนะครับ
ใช่นะครับ
ได้ยังครับอาจารย์
ครับ ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็จะตักใส่ลงในตัวพิมพ์นะครับเป็นกระทงหรือจะเป็นถ้วยตะไลก็ได้
ครับ ครับ
นะครับเราใส่กระทงก่อนนะครับลงไป อย่างนี้นะครับใส่ลงไป ใส่ไปแค่พอมันเต็มแค่นั้นเองนะครับอย่างนี้นะครับ นะใส่ลงไปวางลงในลังถึงเลยนะครับ ถ้าเป็นถ้วยตะไลก็ใส่ให้แค่พอเต็ม
ครับ
แค่นั้นเอง
เขาจะขึ้นตัวอีกไหมครับ
อืมไม่ขึ้นแล้วไม่ฟูแล้วครับ
ครับ อย่างขนมนะครับอาจารย์เวลาเราทำมันยังไม่สุกก็ไม่สามารถจะชิมรสได้ครับอาจารย์เราจะกะ
ครับ ใช่อันนี้ก็คือกะได้นะครับสัดส่วนตรงนี้นะครับที่เราให้ไปนี่ก็
ปริมาณน้ำตาล ครับ ครับ
รสชาติไม่หวานมากนักนะครับยังไม่เสร็จนะครับเราก็จะต้องมีมะพร้าวนะครับอย่างนี้นะครับที่เราเตรียมไว้ขูดไว้กับเกลือนะครับเราก็จะโรยให้มีรสชาติออกเค็มนิดๆนะครับอย่างนี้ครับ
ครับ
นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็
ผมสังเกตเห็นนะครับขนมไทยเนี่ยจะต้อง
ครับ
มีทั้งรสหวานแล้วก็มีทั้งรสเค็มด้วยนะครับ
ฮ่า คืออย่างนี้ฮะถ้าเราใส่รสเค็มเนี่ยจะทำให้ขนมของเรากลมกล่อมขึ้นนะครับถ้าหวานอย่างเดียวมันก็จะไม่อร่อย
ครับ
นะครับนี้เราก็แต่งหน้านะครับลงไปในขนมนิดนึงนะครับเพื่อให้ดูน่ารับประทานขึ้น
ครับ
จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ เตรียมลังถึงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในน้ำที่เดือดนะครับแล้วเราก็ปิดฝา
ครับ
นะ แล้วก็นำไปนึ่ง
นึ่งนานไหมครับอาจารย์
นะครับประมาณสิบ นะครับนาทีนะครับถึงสิบห้านาทีอันนี้ไฟปานกลางไม่ต้องแรงค่อนข้างที่จะแรงแต่ไม่ต้องไฟแรงมากไม่งั้นเดี๋ยวขนมมันจะฟูล้นออกจากพิมพ์แล้วก็คือไฟปานกลางเพราะขนมตัวนี้มันจะสุกง่ายอยู่แล้วมันมีสายบัวกับมี
ไฟ ใช้แรง ไฟปาน ครับ ครับ
แป้งเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้ก็จะทำให้ขนมเนี่ยนุ่มแล้วก็เหนียวนะครับ
ครับ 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 ครับอาจารย์ครับผ่านไปแล้วนะครับประมาณสิบนาทีนะครับเรามาลองเปิดดู
ครับ อ่า ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเปิดเนี่ยต้องระวังนะยิ่งมีเด็กอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับหรือคนที่ไม่รู้จักอาหารเนี่ยนะครับก็จะเปิดแบบออกนอกตัวถ้าเปิดออกจากข้างในเนี่ยออกจากนอกตัวไอมันก็จะมาโดนหน้าเรา
ครับ อืมครับ
นะครับเนี่ยเราต้องเปิดอย่างนี้นะครับอย่างนี้ออกมาอย่างนี้
อืมครับ
นะครับเห็นไหมครับไอของเขาก็จะไม่มาโดนหน้านะครับก็ปิดเอาไว้อย่างนี้
เป็นวิธีป้องกันอันตราย
นะครับอ่าใช่แล้วเราก็ เอาขึ้นมาจากเตาวาง
ครับ อ
นะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ
ืมกลิ่นหอมมากเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่นะครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยนะครับให้เราใช้ ตะหลิวหรือใช้ที่คีบนะครับค่อยๆคีบออกมานะครับจัดใส่วางใส่จาน
ครับ อืม
อืมนะครับ ก็กระทงก็ได้อรรถรสความเป็นไทยอีกแบบนึง
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับในช่วงขั้นตอนของการนึ่งนะครับเราเราควรจะเปิดดูบ่อยๆไหมหรือว่า
ครับ ไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิดเปิดแล้วขนมจะไอ้นี่เลยขนมจะไม่สุก
ทิ้งเวลาไปเลย อืม
นะครับอันนี้ก็คือว่าเอ่อเป็นการใช้ความร้อนโดยการใช้ไอความร้อนนะครับนึ่งนะครับอย่างนี้นะ
ครับ
อืม ถ้วยตะไลก็เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อืมเห็นไหมก็จะออกมาดูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่ขนมสายบัว
ครับ ครับ
นะครับ